ประกาศครับประกาศ สวัสดี crewmate ทุกคนนะครับ ขณะนี้เกม Among Us ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ <laughs> ตอนนี้ Among Us นะครับได้มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยอัปเดตเพิ่มผู้เล่นมาเป็น 15 คน แล้วก็เพิ่มสีใหม่เข้ามานะฮะ วันนี้มีการอัปเดต task ใหม่ขึ้นมาครับ เป็นงานใหม่ทำความสะอาดท่อนะฮะ เราสามารถทำความสะอาดท่อได้ เวลาทำความสะอาดท่อเนี่ยจะป้องกันไม่ให้ Impostor ใช้ท่อตรงนั้นนะครับ แต่ว่า Impostor สามารถใช้ท่ออื่นได้อยู่ แล้วก็เวลาที่ Impostor อยู่ในท่อตรงนั้นอยู่แล้ว และเราต้องทำความสะอาดท่อ จะมีการเขาเรียกว่าเป็นการ boost เป็นการดึงเขาออกมานะฮะ ด้วยเสียงอัน dramatic ด้วยเสียงอันดราม่านะฮะ เราก็จะเห็นว่าใครอยู่ในท่อนั้น มันน่าสนใจมาก ผมว่าผมต้องมาลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ค่อยไปเล่นในห้อง Public นะฮะ Clean O2 Clean Vent อ้าวผมมี <laughs> ที่แอดมิน แอดมินอยู่ไหน แอดมินอยู่นี่ เล่นคนเดียวจะดีใจทำไม นี่ไง ทำความสะอาด ยังไงก่อนดี โมโนโนเกะนะฮะ เป็น Impostor นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาลงไปในท่อดู ลงท่อไปแล้ว ทีนี้ทำความสะอาดดูว่าจะเป็นยังไง กด อ๋อ แค่นี้นะ เอาใหม่สิ อ่าฮะ ได้เรื่อยๆเลยอ่ะ อันนี้คือทำความสะอาดปกติ อ๋อ ตอนเราทำความสะอาดอยู่เขาลงไม่ได้ครับ ลงได้แล้ว โอเค แล้วก็ดึงขึ้นมา เสียดายว่าท่อมีแค่อันเดียวที่ต้องทำความสะอาด มันก็เป็นการยากเหมือนกันนะ ที่จะมาเจอ Impostor ที่อยู่ในท่อตรงนั้นพอดี แล้วก็ดึงขึ้นมา เปิด เก็บขยะ แค่นี้ใช่ไหม เก็บหมดแล้ว ทีนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ แล้วดึงได้หรือเปล่า ดึงไม่ได้แล้ว หมดไปเลย ถ้าอย่างนั้นเราเก็บไว้ไม่ดีกว่าเหรอ ยังไม่ต้องทำ ถ้ามีใครมีทำความสะอาดท่ออยู่ในห้องนี้เนี่ย เวลาไฟดับมาช่วยปิดน่าจะดีนะ เพราะว่าจะได้ไม่มีใครโดนคิว ปิดเอาไว้ก่อน คนก็จะมาได้แค่ทางนี้ทางเดียว ก็มีประโยชน์นะฮะ เป็นงานที่มีประโยชน์ อ๋อ หน้านี้ก็เปลี่ยนใหม่ Impostor 1 คน ผู้เล่น6 คน ทำความสะอาดท่อ ไม่มีอ่ะ แต่คิดว่าเพื่อนน่าจะมี ไม่มีทำความสะอาดท่อ รูดการ์ด สีน้ำตาลเข้มโอเคแน่นอน สีเลือดหมูสิ ผมต้องจำเป็นชื่อแล้วล่ะ เรียกสีตอนนี้ยาก เหลือ5 คน มันหาห้องเล่นยากฮะเดี๋ยวนี้ ห้องแบบเต็มๆไม่ค่อยมี ตัดไฟ สีน้ำตาลสีขาว สีส้ม แสดงว่าสีเลือดหมูออกไป อ้าวอยู่ตรงนี้ <laughs> สีส้ม โอ้2 คิวไปแล้วด้วย โอเจครับเหลืออยู่3คนเนี่ยจีจี <laughs> แล้วจะจีจีกันทำไมเนี่ย สีขาวเหรอ อ๋อโอเคสีขาวเป็นเขาก็เลยโหวตผม2 Impostor นะฮะยืนกันเบียดเบียด มีไหม ไม่มีอ่ะโอ้ย ใครมีทำความสะอาดท่อเนี่ย เรามีอันนี้ โอเคสีขาวเคลียร์ สีขาวเคลียร์ สแกนกันนานเหลือเกิน นะฮะสีขาวสีส้มเคลียร์ ไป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  เขียวกับชมพูอ่อนยืนนิ่ง ส้มไม่ทำงานเลยเหรอ ใครมีทำความสะอาดท่อเนี่ยอยากเห็น สีเทา ต่อสายไฟให้หมด สีเหลือง 1 คิว ใครอ่ะที่ไหนที่ navigation เอาออกไป2คนเลยฉันมีขยะแล้วก็สแกนด้วยที่ไหนแล้วก็ใครสีส้มเห็นฉันสแกนแล้วฉันมีทิ้งขยะแล้วก็สแกนไม่ต้องบอกซ้ำก็ได้ฉันไม่ยิงปืนนะสงสัยใครไหมฉันก็ด้วยใครอยู่ที่กล้องเนี่ยฉันมีขยะไม่รู้ฉัน skip คนมันเยอะมาก <laughs> คนมันเยอะมาก แต่ที่เรารู้คือสีขาวสีส้มโอเคโอเค skip ฉันอยู่ที่กล้องน่ะตอนที่สีเหลืองมาพอดี skip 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 ห้องนี้เขาสามัคคีกันดีนะฮะ ให้ข้อมูลกันเยอะแต่คนมันเยอะมากไง สีแดง อ่าฮะ สีแดงวิ่งตามเรามา สีชมพูยังอยู่ไหม เดินแล้วเหรอ Impostor 2คนนะฮะแต่ว่าคนออกไป 2-3 คนแล้วอ้าวชมพูมีสแกน อย่างนั้นทำไมมีสแกนกันเยอะจังเลยอ่ะ ชมพูขาว แล้วก็ส้ม มีสแกน ฟ้าอ่อนโดนคิว โอ้ my god เป็นคน report เขียวอ่อน report ที่ไหนฉันสแกนแล้วสีน้ำตาลโอเคฉันอยู่ที่ห้อง Security น่ะที่ห้องไฟฉันสแกนแล้วเหมือนกันที่ไหนนะฉันเห็นใครบางคนปิดประตูที่ห้องไฟน่ะใช่เลยใครอยู่ที่ห้องไฟฉันกำลังรอประตูเปิดพอดีฉันอยู่ที่ MedBay ฉันอยู่ที่ O2 น่ะสีน้ำตาลไม่ได้สแกนไม่ใช่เหรอสีชมพูอ่อนสีขาว สีส้มอ้าวสีส้มโดนคิวไปแล้วผมว่าน่าจะน้ำตาลแน่เลย น่าจะน้ำตาลแน่เลย จะข้ามก่อนแล้วกันอ้าวกดไม่ทัน เขียวอ่อนโดน เขียวอ่อนเป็นคน report โอ้ยังอยู่2คนด้วย งานอื่นล่ะ ห้องไฟ เติมน้ำมันพอดีเลย สีโอ้โห เขียวอ่อนกดปุ่ม วัดตามฉันมาฉันจะทิ้งขยะโอเคฉันจะตามไป ฉันทิ้งขยะต่อได้ไหมผมว่าน้ำตาลแน่เลยน้ำตาลหรือเทาเทาสิ อ่ะไปอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิ้งขยะ อ่ะทิ้ง โอเค เขียวอ่อนโอเค เขียวอ่อนโอเคชมพูอ่อนโอเคทำไมทิ้ง2อันอ่ะ เขียวอ่อนโอเคชมพูโอเค ขาวโอเค ม่วงเปิด งานเพิ่งจะไปครึ่งหนึ่งเฮ้ย ผมว่าคนเมื่อกี้แหละ สีเหลืองโดนคิว สีม่วงเป็นคน report ในห้อง Security น่ะกำลังจะไปซ่อมไฟเลยเห็นไหมฉันไม่ใช่ impostor มีคนลงท่อไปโอเคฉันทิ้งขยะ2รอบเลยนะฉันทิ้งขยะแล้วก็สแกนแล้วด้วยฉันคิดว่าสีแดงนะฉันอยู่ที่ห้องไฟน่ะสีขาวไปแล้วอ๋อสีขาวโดนคิวเหรอ ชมพูเข้าไปแล้ว <laughs> ชมพูอ่อนไปแล้วนะฮะแล้วก็ใครอีกคนนึงอะ ตอนนี้ก็เหลือแค่น้ำตาลไม่เชื่อฉันอีกใช่ไหมเขาเชื่อแล้วเขาเห็นกันแล้ว ไม่ต้องยืนยันขนาดนั้นก็ได้สีแดงโดนไป4อีกคนนึงน่าจะนี่แหละสีเทานี่แหละ อ้าวออกเลย ใครออก ใช่สีแดงใช่เหลืออีกหนึ่งเพื่อน อีกหนึ่งคน สีม่วง สีม่วงเป็นคน report ใช่ไหม เขียวอ่อนเติมน้ำมันเติมเหมือนกัน หรือว่าเหลืองอ่อน ดูไม่ค่อยมีบทบาท งานเราเหมือนกันเพื่อน สีม่วง ไป เขียวอ่อนม่วงโอเค ไม่มีใครมีล้างท่อเลยเหรอ อยากเห็นโดนจับ impostor แบบดึงขึ้นมาจากท่อ ทิ้งขยะเอ้าเราก็มีนี่ มานี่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 ห้องกล้องเป็นยังไงเขียวอ่อนเขียวอ่อนมานี่เขียวอ่อนเขียวอ่อนมานี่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  มานี่ อ่ะฮะโอเคนะโอเคนะ ก็เหลือแค่3คน ที่เหลือแล้วออกไปแล้วด้วยคนหนึ่ง ใครดูกล้องอยู่เนี่ย อ๋ออยู่2คนเลย งานผมเล็กอันหนึ่งที่ navigation เฮ้ยมาดิ คิวไหมล่ะคิวไหมล่ะ ดาวน์โหลด แล้วก็ไปอัปโหลด สีม่วง เขียว เหลือง อ่ะฮะ Impostor ยังอยู่ฮะ เขาปิดประตู ปิดประตูอีกแล้ว ม่วงกดปุ่ม สีม่วงนายเห็นเราทิ้งขยะแล้วนะ สีเหลืองพยายามจะ kill ฉันในห้อง Security น่ะ What อ่ะ เพื่อนยืนยันสีเหลืองกันก็สีเหลือง 15 คนนี้มันทำให้เกมอยู่นานมากเลยนะฮะ อ้าว สีเหลืองใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 โอเค สีเหลืองจริงด้วยฮะ อ่ะ ผมเล่นมาหลายรอบแล้วนะฮะ หลายห้องและไม่มีใครพูดถึงทำความสะอาดท่อเลยนะฮะ ไม่เจองานทำความสะอาดท่อด้วย อาจจะดวงไม่ดี ผมอยากรู้ว่าวิญญาณเนี่ยทำความสะอาดท่อได้ไหม ดึง Impostor มาจากท่อได้หรือเปล่านะฮะ มาลองดูหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ทำความสะอาดท่อได้นะฮะ Impostor มา kill นะ ปึ๊บ ทีนี้ Impostor ลงท่อไป เฮ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ อ้าว แต่ดึง Impostor มาจากท่อไม่ได้ครับ ดึงไม่ได้ แต่ทำความสะอาดได้ Impostor ยังอยู่ในท่อตรงนี้อยู่เลยนะฮะ ขึ้นมา ดึงไม่ได้ วิญญาณดึงไม่ได้ โอ้โห เสียดายมาก ถ้าดึงได้นี่ Impostor น่าจะหลอนน่ะ อยู่ๆขึ้นมาเอง โอเคครับ นี่คืออัปเดตใหม่ใน Among Us นะครับ กับงานทำความสะอาดท่อนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ